ทุกคนต้องมีที่พึ่งทางใจใช่ไหมนะครับผมก็เช่นกันการที่ผมเล่น Ragnarok เนี่ยเราก็ต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ตอนนี้ผมพกใบ clover สี่แฉกลงหอทุกครั้งเลยฮะเรียกได้ว่าเป็นใบแห่งความโชคดีโชคลาภซึ่งถ้าให้เราตำนานของใบ clover เนี่ยโดยปกติแล้วจะมีแค่สามแฉกซึ่งตำนานเล่าขานกันไว้ว่าหากพบใบ clover สี่แฉกเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณจะได้พบกับรักแท้หรือถ้าเรามอบใบ clover สี่แฉกให้กับใครเนี่ยก็จะได้พบกับความโชคดีแบบคาดไม่ถึงเท่านั้นยังไม่พอครับผมพกช้อนไปด้วยเพราะว่าคิดซะว่าการที่เราพกช้อนเนี่ยเป็นการเรียกทรัพย์สินเงินทองเอาไม้ขวักกระดำเป็นท้ายให้ไหลมาเทมา
ช้อนนี่ไงเอาไปช้อนอาดา
กิจวัตรประจำวันมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกๆวันจันทร์เนี่ยเราจะนัดลง อี ที ครับส่วน ที โอ ที เนี่ยต้องดูก่อนว่าถ้า อี ที เราลงดึกเราก็จะไปลง ที โอ ที อีกวันหนึ่งเพื่อไม่ให้มันดึกจนเกินไปซึ่งตอนนี้ที่ผมลงอยู่ก็คือ ที โอ ที
ประจำตำแหน่งประจำตำแหน่งตรงกลางสามคนใช่ไหมตรงกลางสามคน
ธาตุลมธาตุลมธาตุลมใจดิน
ไอ้ดินอะไรเฮียมีแต่โฮลี่คอร์ส
ในหอคอยเนี่ยผมก็เพิ่งมารู้ว่ามันมีธาตุไม่เหมือนกันด้วยครับทุกคนต้องเช็คดีๆ
เร็วกว่านี้ครับคุณกิติ เร็วกว่านี้ครับเร็วกว่านี้ ปุ้งโอ้โหเย็ดแล้วกูได้ชั้นแรก
สำหรับคนที่เพิ่งมาลง Ragnarok Landverse เนี่ยแนะนำให้หาตี้ประจำครับเพราะถ้าไปหาเอาตามเมืองหาอะไรเนี่ยมันหายากครับเพราะส่วนใหญ่อาชีพมันจะไม่ค่อยตรงกันเพราะว่าเราจะหาอดัมได้เยอะที่สุดแล้วจากการลงหอคอย
กูได้สามชั้นติดเฮียดวงตีบวกผมไม่มีแต่ว่ามาได้กับดวงไอ้เฮียนี่แทนเหรอโอ้ my god
เราจะสุ่มการได้อดัมทุกๆชั้นที่ห้าครับแล้วชั้นแรกๆเนี่ยได้อดัมน้อยมากผมไม่ค่อยอยากได้แต่ปรากฏว่าผมได้เกือบทุกชั้นเลย
อุ้ยไอ้กูได้สี่ชั้นติด กูไม่ได้อยากดีกูไม่ได้อยากดีใจเลยเป็นไงพกช้อนมาช้อนอดัม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับจังหวะนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอาทิตย์หน้าใครจะลงเตรียมหาช้อนให้ดีเลยครับใบ clover ของมันต้องมีหรือใครมีของอะไรเด็ดๆมาแชร์กันได้
เฮ้ย เตยได้ฮัลโหล
ยืนกันเป็นสิบคนกบวิ่งตามไม่มีใครตี
โยโย่ได้อีกแล้ว
พี่ทามมาถึงแน่นอนพี่ทามได้
โอ้โหร้องร้องร้องไปคิดไอโยโย่ได้มาสามสี่ชั้นแล้ว
เนี่ยถ้าถ้าชั้นหน้าได้ถึง
ไอโยโย่เท่าไหร่ผมยังไม่ถึงสามร้อยเลย
ใครโกหกกูขอให้แม่งมาได้ตามปากว่า
โอ้โห
คำพูดกูอ่านไม่ศักดิ์สิทธิ์แต่เฮียโยโยโย่ศักดิ์สิทธิ์ของจริงแค่นั้นแหละกูออฟมาตั้งนานนี่เป็น ยี่สิบเอ็ม ปีกไม่แตกไอเฮียโยเดินมาแตก
อ้าวมันเดี๋ยวอย่าบอกเลยว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเรื่องเนี้ยไม่โดนกับตัวไม่รู้นะเนี่ยไอโยโย่เนี่ยไอโยโย่ได้อีกแล้วเนี่ยอ่ะดูดิไอเต้ก็ได้เนี่ยอ่ะดูนะอ่านนะอ่านเนี่ยนะนะนะ
โยโย่ได้ตลอดแต่ชอบ
ไอโยได้ตั้งแต่ชั้นแรกๆอ่ะอย่างชั้นเนี้ย
พี่ทามได้มาทุกชั้นเพิ่งมาเบม
ดูอ่ะดูอ่ะดูดูได้ที่ไหนอ่ะดูดีได้ที่ไหน
ถ้าชั้นแรกๆใครไม่ได้เนี่ยแล้วมาได้ชั้นหลังๆเนี่ยบอกเลยว่ามีแซงครับต้องบอกก่อนว่าหอคอยร้อยชั้นเนี่ยแต่มันไม่ได้สุดที่ชั้นหนึ่งร้อยครับมันสามารถไปได้ยิ่งชั้นหลังๆเนี่ยยิ่งได้เยอะมากๆแล้วตอนนี้ผมก็ได้อีกแล้ว
ไอโยโย่ได้อีกแล้วไอโยโย่
โยโย่
ไอเต้ไอเต้ก็ได้
ไม่ได้ละ
กูรู้แค่กูรู้แค่ไอ้ธานอสขึ้นพันแล้วไอ้ธานอสขึ้นพัน
เอฟเคเฮีย
apologize แหละ apologize แหละ
apologize ไม่ได้ครับ
เวลาลงหอคอยเนี่ยมีเวลาจำกัดแค่หนึ่งชั่วโมงครับแล้วตอนนี้ผมลงมาถึงชั้นที่สองร้อยสิบห้าเดี๋ยวมาดูว่าชั้นนี้ได้เท่าไหร่ถ้ากดได้
นะโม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 
ยังไม่ได้
ไอ้เหี้ยไอ้นี่ได้พันห้าแล้วไอ้ตัด
พันห้า
โปเตโต้
โปเตโต้โปเตโต้
โปเตโต้ได้แล้ว
โปเตโต้ได้แล้ว
พี่ทามอ่ะพันห้าแล้วผมว่า
อุ้ยมึงแทงสัตว์ห้าชั้นแต่ไม่ทัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดแทงก่อนดี แทงก่อน
แทงแทงข้างบนแทงเสร็จลงข้างล่างเลยไปเลยเพื่อน
แทงกันอย่างนี้ไม่ทันแน่นอน
เราไม่ควรทะเลาะกันเว้ยเราควรโฟกัส
เฮ้ยอย่าอย่าทะเลาะกันเลยอย่าทะเลาะกันเลย
ไอ้เหี้ยพี่ทามเปิดมาพันแปดเมื่อกี้
แม่มัวแต่บ่นไม่ทัน
ไอ้อย่ามั่วไอ้เต้ยอย่ามั่ว
เหี้ยกูเห็นเมื่อกี้เอากด alternate E ขึ้นมาพันแปดไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่กดไอ้เต้ยก็มั่วจิตรกรมาเนี่ยสร้างภาพที่หายอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยใกล้จะครบหนึ่งชั่วโมงเลยครับเรามาไกลได้แค่สองร้อยสิบห้าไม่น่าถึงสองร้อยยี่สิบผมว่ายังมีคนไปไกลมากกว่านี้นะครับผมเนี่ยยังแค่เบาๆนะครับต้องจัดปาร์ตี้จัดอะไรให้มันดีๆแล้วก็พวกของต่างๆดูพวกธาตุมอนด้วยที่เราลงไปรอบนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นธาตุอะไรพอจบดันเนี่ยเพื่อนๆก็รีบตรวจกันเลยครับผมต้องเอาไปแอบก่อนเพราะผมได้เยอะสุดแต่โดนเพื่อนด่าฮะรู้สึกดวงดีมากผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอิทธิฤทธิ์ของช้อนหรือเปล่าครับได้มา พันสี่ร้อยแปดสิบ ช้อนเงินช้อนทองแล้วก็ใบ clover double combo
พี่ทามได้โอ้โหพี่ทามได้พันแปดไอ้เหี้ย
เหี้ยไป
พันแปดสิบ
บอกแล้ว
พันแปดสิบพันแปดสิบ
เมื่อกี้เห็นเข้าแลนเอาไปทำอะไรมา
stream อยู่พี่ทามได้พันห้าบวกแค่นั้นแหละ
จบเลยครับทีนี้โป๊แตกเลยมันมีเพื่อนแอบดู stream อยู่แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้ฮะผมบอกแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ดูไหมผมนี่ความลับผมนี่เอา spoon ไปจดเลย spoon
หลังจากที่ลงหอเสร็จเนี่ยผมก็มีไปทำ quest บ้างครับผมและตอนนี้เรามีการโยน war กันเกิดขึ้นครับนั่นหมายความว่าเราสามารถฆ่ากันได้นอกแผนที่ที่ไม่ใช่ map พี เค กันด้วยและกิวที่มันมาโยน war กิวเราก็คือกิวชิคเก้นการโยน war นี่ก็หมายความว่าเราสามารถสู้กันได้ทุกที่เลยยกเว้นในเมือง
เฮ้ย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 เกือบเกือบจ้องหน้ากู
ทีแรกผมจะลง quest อุลตร้าแมนครับทีนี้ผมต้องมานั่งระแวงแล้วว่าแบบมีบ้องใครเดินเข้ามาหรือเปล่าบอกเลยว่าโคตรหลอน
โยโย่มันพูม่าช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมันพูม่าโยโย่ไอโยโย่มันพูม่ากูตายโดนกูเจอเจอปาบปาบปาบในดงมั่วทรงจัดตอนนี้มาดิลุกอีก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 เอ้ยโดนโดน
ลุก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 ยิงนี่ยิง
เบิ้ลอยู่เบิ้ลอยู่เบิ้ลอยู่ปับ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 แตกเฮ้ยลุกอีก
ลุกอีกแล้ว
เฮ้ยตายไอโยมันลุกอีกแล้วเฮียมันเด้งแบบธรรมชาติเลยบีบอยปับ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 แตกอุ้ยอุ้ยอุ้ยปับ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 แตกอุ้ยอุ้ยอย่าช่วย
แล้วหนีแล้วหนี
มันเสียไม่ได้เสียไม่ได้เสียไม่ได้ปับปับปับแตกอู้เด้งแบบมโหจัดกูเด้งมาดีมาดีมึงกับกูเอ้ยอึ๊บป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 ึ๊บไม่ทันไล่หลอดช้านิดนึงน้องปับปับเอื้อ
จังหวะนั้นพีทไม่ต้องครับลูกได้เองธรรมชาติกระโดดบีบอยมาเลยเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้การที่เราสู้นอกแบบเนี่ยข้อเสียคือว่าเราไม่สามารถกด no shift ได้ครับแต่เราต้องกด shift ในการต่อสู้ตลอดและมันไปอยู่ในดงฝูงชนผมยิงมันไม่โดน
เห็นไหมมันอยู่ในดงคนนะดิเฮียมองไม่เห็นนะนี่มันอยู่ในดงคนนะเฮียมองเฮียมองปับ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 เฮ้ยติดแข็งติดแข็งช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูได้
ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กิวเดียวแล้วครับตอนนี้มันมีกิวชิคเก้นกับกิวไออาร์ใช่แล้วครับตอนนี้เราโดน war สองกิวเลย
เออมันจะเออเออ เฮียกล่องจูดกล่องนี่หมดแล้วโอ้ยโยกล่องโทเค็นหมดแล้ว
ซึ่งที่มาของสงครามนี่มันจะมายังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิป guild war ครับส่วนตอนนี้ผมไม่ต้องเด้งเกิดแล้วเพราะไอ้มองมันชุบผมรัวๆเลยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันชุบทำไมเพราะว่าผมเก้าเก้าแล้วจังหวะนั้นผมรีบเข้า land มาตั้งหลักก่อนเลย
เฮียมึงเจอกูแป๊บรอกูแป๊บกลัวมูลไลท์มาก่อนนี่แค่นั่นจูกูไม่ตายแล้ว
ผมเข้า land ไปเอาน้องมูลไลท์มาเลยครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวบาทมันไม่ใช่ตัวสู้คนครับเพราะตัวบาทผมมันเป็นตัวล่าบอสผมกะจะมาทำกิจกรรมซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ลงสักทีหนึ่งเจอไอ้มองชิคเก้นแม่งป่วนอยู่ตลอดเลยครับจริงๆเนี่ยถ้าผมทำกีตาร์มาผมบอกเลยว่ามองเสร็จผมแน่นอนเพราะว่าถ้ากีตาร์เนี่ยมันเป็นฟาดระยะใกล้เพราะว่ามันพูม่าเนี่ยผมจะยิงมันไม่โดนครับผมก็ได้ต้องเอาธนูหลับมาหยุดขัดมันก่อนเนี่ยหลับคาพูม่าเลย
เอ้ยหลับฝันดีนะทำไงต่อมันทำอะไรไม่ได้ไม่ตายอ่ะ หลับต่อหลับฝันดีนะมึงอ่ะ
ไอ้มองหลับอีกคนนึงไม่เท่าไหร่ผมเจอวิสาเดินเข้ามาครับแต่ตอนนั้นผมตั้งตัวทันผมจำทรงผมมันได้ผมเลยรีบเบิ้ลมันก่อนเลยพอมันตายเสร็จปุ๊บมันเด้งขึ้นมาจูผมต่อเลย
ไอ้เฮียอย่ามันจูแรงยังวะ กูมีมูลไลท์แล้วยังตายเลยอุ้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 ยเชี่ยเลยนะอุ้ยต่อยศพต่อยศพ อ๋อนี่ตัวพ่อมาตัวพ่อ
ผมก็นึกว่าวิสาตัวเดิมที่ไหนได้หน้าตาทรงผมมันเหมือนกันเลยฮะ
ไอ้เฮียมันเอาตัวพ่อมาไอ้น้องเอ้ยโดนลุบโดนรัวฮัลโหลยี่ฟ้าไปไหน เออ มันชุบรัวๆเลยเฮียเออกูจูตัวจูแตก เฮียไหนกูเอาไหนมาแป๊บไป โอ้นี่โดกู
ผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นแล้วครับกิจกรรมกูไม่ต้องลงและกูเอาไนท์มาแป๊บหนึ่งวันนี้พระจันทร์สีเลือดแล้วครับสลับไปเอาไนท์มาเลย
ผมกำลังตรงไปจากสี่แยกเพชรเกษม เฮ้ยไออาร์อยู่ตรงนี้ข้างบนอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวกูแบ๊ไปดิ เฮียมองไหนเฮียมองนั่นอยู่ไหน ไปไหนอะวิ่งเป็นไหนอะวิ่งเป็นหมาเลยเอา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 ดิเอาดิเออ เออ โอ้ ไปไกลเกินน้องเฮียสู้ไม่ได้ออกวาร์ปเลย
ผมออกอาละวาดตามล่าหากิวชิคเก้นแล้วก็กิวไออาร์เลยครับผมเจอใครที่ไหนไม่รู้ผมกด shift ใส่มั่วๆเลยจนสุดท้ายผมเจอมันจนได้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าผมเนี่ยส่งยากันใบ้ไปให้ใครไม่รู้ครับใน Path of Truth ตัวไหนได้แล้วผมก็เลยไม่มียาใบ้ใช้
โอ้โหเสียใจไม่ได้พกยากันใบ้เฮีย เย็ด ไม่ยาเขียวส่งให้เฮียใครไปไว้หมดเกลี้ยงเลยกูเฮียเอ้ย
ผมไปเตรียมของมาพร้อมรบเลยครับรอบนี้ไม่มีพลาดแล้วผมก็เลยคุยกับแชทคุยกับ เอฟ ซี ตอบแชทไปแบบเพลินๆ
โอ้ยตอบแฟนเพจอยู่ห่วงมากไอ้เฮียนี่ ไอ้เฮียกำลังตอบแฟน
การโยน war เนี่ยจะมีระยะเวลาประมาณเจ็ดวันครับบอกเลยว่าเวลาไปฟันที่ไหนถ้าไม่อยู่จอเนี่ยถ้าตัวละครมีเปอร์เนี่ยอาจจะโดนฆ่าและชุบได้
ไปไหนเล่นม้าบอบ้านกีวอลไปเนี่ยมึงอ่ะเฮ้ย
มันก็ถือว่าเป็นสีสันของเกมนะฮะการที่เรามีการโยน war เกิดขึ้นแต่จริงๆเนี่ยถ้าการโยน war อีกฝั่งเป็นกิลที่มีคนเหมือนกันหรือเป็นกิลที่มี guild war จริงๆเนี่ย story มันก็จะเข้มข้นครับแต่ประเด็นคือไอ้กิลชิคเก้นเนี่ยมันไม่ได้ war เหมือนจะเป็นกิลฟาร์มปกติทั่วไป
เฮ้ยโดนเดือดว่ะโดนเดือดว่ะหนึ่งหนึ่งว่ะ ดีฮิตกูไม่ได้ไอ้โง่กูมีมูนไลท์
ผมไม่รู้ว่ามันจะพาผมวิ่งไปไหนครับผมก็ตามไปสุดขอบโลกสุดขอบฟ้านาภาอะไร
เฮ้ยพี่เขารีโลไปไหนเนี่ยฮัลโหล
ผมเดินตามสัตว์เลี้ยงแล้วก็เห็นว่ามันเข้าวับบนไปครับพอผมเข้าไปปรากฏว่ามันเป็นแบบ bug
โอ้ยบีวิ่งเฉยว่าแต่ฟักเอ้าเฮ้ยแบบค้างเหรอที่นี่คืออะไรอ่ะดูกระดิกไม่ได้
จริงๆ map นี้เนี่ยมันเป็น map พอนเทราเนี่ยครับแต่พอมันเป็น map อุลตร้าแมนมันก็เลยเป็น map bug ครับผมทำอะไรไม่ได้เลยครับก็เลยต้องออกเข้าใหม่พอออกเข้าใหม่ก็ออกตามล่าต่อเลยฮะ
อ่า แล้วมันพาเข้าไปติดแงกเลยเมื่อกี้
แต่ดูเหมือนว่าสงครามจะจบแล้วครับผมหาใครไม่เจอเลยทีนี้ครับเกมมีกิจกรรมมาใหม่ช่วงผมกำลังทำ quest เค ดี เลยเป็นกิจกรรม โอ เอ็กซ์ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เลยลองเข้าไปเล่นดูสักหน่อย
ว้าวนี่กิจกรรม โอ เอ็กซ์ ไม่รู้ว่าได้อะไรอ่ะเขาได้เหรียญนี่มาอันนี้มันให้แค่ทายว่าจะเป็น O หรือจะเป็น X
เหมือนจะเป็นกิจกรรมตอบคำถามครับแต่ผมเห็นคนตั้งว่าคนไทยฝั่งนี้โอ้โหผมเห็นแล้วเชื้อไทยผมมาเลย
คนไทยฝั่งนี้เอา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  เอาดิโอเคเลย คนไทย X ฝรั่ง เฮ้ยอะไรอะโลก คือ ไอ้ที่คนไทยก็แตกดีเกือบแล้ว <laughs> เขาถามว่าโลกอะคืออาชีพต่อไปอะอะไรอะคือ stalker ใช่หรือไม่เกือบแล้วกูคนไทยเฮียเกือบบินแล้วเด็กคนไทยบินไปดี
กิจกรรมนี้นะครับมันจะมีคำถามมาให้แล้วก็ให้เราตอบว่าใช่หรือไม่เราก็ต้องเดินให้ถูกครับสะสมเหรียญ โอ เอ็กซ์ ก็ไปได้ของ
คำถามต่อไป อ่า คุณพร้อมที่จะ เล่นต่อไปไหมบอสไวเคลี่เป็น dark ใช่หรือไม่มันเป็นแสงเราต้องใช้ธนู shadow ยิงไอ้เหี้ยไม่ได้พูดลอกข้อสอบ ไอ้นี่ลอกข้อสอบกันใหญ่เลย นี่ไงแล้วผมถูกไง คำถามต่อไปครับ
คำถามข้อต่อไปชิงมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทครับถามว่าผมอ่านไม่ออกครับผมเลยคิดว่ามันเป็นคำถามที่ถามว่า Priest เนี่ยเป็นคลาสเดียวกับ Monk กับ High Priest หรือเปล่าผมเลยตอบว่าใช่
เฮ้ยเออ เฮ้ย โอ้โห
แล้วผมก็เลยงงว่าเฮ้ยผมตอบผิดแต่ว่าแต่ตอนนั้นคนก็ตอบผิดเยอะเหมือนกันนะ
ไอ้คำถามมันคำกลัวมาดิมันอ่านว่าอะไรวะ บอกว่า Priest อะ มาจาก Monk หรือ High Priest ก็ได้โอ้ยผมนึกว่า ผมนึกว่าคำถามมันถามว่า Priest อะคือแบบว่าเป็นเป็นแบบว่าอ่าตระกูลเดียวกับ Monk กับ High Priest หรือเปล่า
นี่แหละครับถึงบอกว่าให้ตั้งใจเรียนเยอะๆจริงๆภาษาอังกฤษผมก็พอได้อยู่นะครับอย่างสีเหลือง yellow อะไรแบบเนี้ยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยแก้ตัวรอบหน้าใหม่ทีนี้ผมมาทำ quest เค ดี ต่อครับก็ดู YouTube ช่องพี่ไอจาก YouTube กมลเวเนี่ยแหละครับผมทำเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านสักทีผมเลยงงว่าผมทำอะไรผิด
ต้องคุยกับหม้อเปล่าดิแม่เขาคิดดีๆ หม้อไม่ใช่เหรอ ไหนหม้อ เออว่าผมไปคุยกับกล่องใช่ปะ เอาละ ผมเราพอจะรู้แล้วว่าเราผิดพลาดตรงไหนพอจะทราบแล้วว่ากูผิดพลาดตรงไหนโอ้โห ชัดเจนเฮีย กูไปคุยกับไอ้นี่กล่องแอปเปิลในห่าเอ้ยคุยอยู่ทุกรอบด้วย
เหตุผลที่เราต้องทำ quest เค ดี นั่นก็เป็นเพราะว่ามันมี item เข้ามาใหม่ของ Ragnarok Landverse ครับบอกเลยว่าของเทพสุดๆเดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกทีนึงแล้วกันเรียกได้ว่าเป็นของมันต้องมีเลยครับถ้าเอาไป earn เนี่ยก็ใช้ได้เลยครับเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแล้วกันตอนนี้ทำ quest ก่อน
Little Lord Devil นี่ถ้าไม่ไปดีนี่ไม่น่าเสร็จวันนี้นี่มาแล้วไอ้ไม่ต้องมี A จริงนะเนี่ยอ่ะดูนี้เนี่ยอ่ะเนี่ยกูไม่ได้ม้วนนะดีเนี่ยอ่ะ Little เห็นไหม Little Lord Devil ดูคอมเมนต์ดิ อ่าลิตเติ้ลพิมพ์แล้วไม่ผ่านนะครับ ลองไม่วัดแล้วก็ไม่ผ่าน ลองพิมพ์คำไทยแล้วก็ไม่ผ่าน ลอง Little Stay Demon แล้วก็ไม่ผ่าน <laughs> ไป Little Stay Demon อ่ะแบบแปลงแบบแปลงร่างอ่ะ ผมบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ผมที่หลอนนะ เอางี้ดีกว่าหลอนกันหลายคนอยู่อ่ะ กิจกรรมเนี่ยไอ้คือไอ้ทำดัน
ทีนี้เกือบไม่ได้ผ่าน quest แล้วครับ เพราะว่าพิมพ์ผิด จริงๆต้องพิมพ์คำว่า Little Lord Devil ไม่มีอะนะฮะ ถึงจะเซิร์ฟ Ragnarok Landverse เนี่ยมันจะหาไอเทมยากครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วเพราะว่าของมัน drop จากมอนแล้วแต่คุณก็ต้องไปตีมอนตัวนั้นนะคะแล้วก็เปิดกล่องเอาถ้ากับว่าถ้า stamina คุณหมดในวันนั้นเนี่ยคุณจะทำ quest ไม่ได้
เอ้าอันนี้คือจบแล้วช้าแล้ว ว้าว เอา luxury key card มาแล้วอันนี้โอ้โหดูดีจัดกุญแจนี่ เอาไงปุ้งเลยปะปุ้ง ผมว่าผมได้ไอเซ็ตปุ้ง แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
ดูจากหน้าตาเนี่ยครับคุณสมบัติการ์ดมันไม่ดีแน่นอนแต่อย่าลืมว่าเซิร์ฟ Ragnarok Landverse เนี่ยมีคอลเลกชันครับเราสามารถยัดสมุดได้
เอายังไม่ได้ยัดหรอ โดนกูดี เพิ่มความรู้หนึ่งปื๊บโอเคจบแล้วต่อไปก็คือไปลงดันโอ้โหเย็ดเป็ดทำ quest ตั้งแต่ห้าโมงอ่ะอย่าไปบอกเขาแล้วกันนะทำ quest เค ดี ตั้งแต่ห้าโมง
ของทำ quest ช่วงแรกๆเนี่ยแพงมากนะครับเพราะคนอยากทำ quest ไม่มีของกันก็ต้องมาซื้อครับอันแรกๆเนี่ยผมเจอเป็น M เลย
เท่าเดิมเลยเนี่ยยังไม่มีใครขายเลยอ่ะผมเข้าไปหาได้ปะเข้าไปเอามาแบบปล่อยสู่ทอดตลาดอ่ะ
ทีนี้ผมกำลังจะกลับครับผมก็เลยออกมาแล้วผมเห็นแม่ค้าใครไม่รู้ก็เดินออกมาฮะทำทรงเหมือนจะตั้งร้านค้าครับทีแรกเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ามีคนขายเยอะครับแต่ดูเหมือนจะมีคนมาตั้งอีกร้านหนึ่งแล้วก็เลยรอดูว่าเขาจะขายเท่าไหร่
เย็ดลู เอ้า ไอ้นี่มันการตลาดจัดอะดิเราก็เหมาของคนเนี้ยเราเหมาของคนเนี้ยเราก็มาแล้วก็แล้วเราก็เหมาของคนเนี้ยแล้วก็เหมาของคนเนี้ยแล้วก็มาตั้งสองแสนห้าทำอะไรเห็นเห็น
ผมก็น่าจะกลับของจริงแล้วครับได้คิดได้ว่าเอ้ยผมเหลือเศษกันหนึ่งดีกว่าก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวให้แม่ค้าไปขายดีกว่าครับเราไม่ได้ใช้แล้ว
ให้การหนึ่งเอาไปขายเฮ้ยเก็บไว้ดีกว่าเราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่เอาไม่เอาไม่ให้แล้วไม่ให้แล้ว <laughs> ปิดร้านเลยอ่ะเหี้ยปิดร้านเดินหา
ดูเหมือนว่าแม่ค้าอยู่จอครับเห็นคนเดียวมาก็เลยอยากกดรับช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยได้ earn เลยครับเกม earn ผมยับยับเลยผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้จะมา earn สักหน่อยดีกว่าจะตีบวกหอกจอกอบวกเจ็ด
คือถ้าติดวันนี้ผมบวกเลยสี่พันเพราะว่ามันขายได้หกสิบออน นี่ไอ้นี่ตีแตกไปแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตีแตกคนนึงก่อนเอ้ยอย่าเพิ่งฝันดีดิโอ้โหไอ้พวกแชทไอ้แชทไม่รักดีแทนที่จะอยู่ดูกันต่อ
ประเด็นคือหอกจอกเกาะมันอาวุธเลเวลสี่ครับการที่บวกห้าขึ้นบวกหกเนี่ยโอกาสติดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมไม่มีโอดีเทพแล้วด้วยผมก็เลยตีแบบไม่สนโลกเลยฮะ
มาแล้วไงหกหลักสูตรลืมอ่ะเหมือนแบบเบอร์อ่ะแต่จริงๆแล้วเราตั้งใจไงไปดิ
บวกแตกไม่เป็นไรครับแต่โชคดีที่ว่ามันไม่ค้อนแดงผมตีต่อแบบรัวๆเลยแม่งไหลมาเหลือบอกสามหรือว่าลมนี้ลมไม่ค่อยดี ผมเริ่มระแวงแล้วครับหลังจากที่ผมตีได้สักพักหนึ่งผมเปิดขุดเลยครับหาโยโย่มันแอบอยู่ที่ห้องนี้ปะวะเหมือนคนเสพยาครับตอนนี้หลอนไปหมดแล้วขุดหาทั่วห้องครับปรากฏว่าไม่เจอทีนี้ไม่เกี่ยวกับโยโย่แล้วทีนี้บางคนอาจจะงงว่าโยโย่คืออะไรต้องมาย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้นะ
เป็นเมืองดีกว่า อืมหลักสูตรหลอกเปลี่ยนเมืองแล้วตี ไอ้ขี้ลุงนี่แม่งน่าโดนตบว่ะ หลักสูตรขู่ลูกสู่ขู่ ขู่ลุงเลยเว้ยอยากเกาะแตกหรืออยากหัวแตกวะ งั้นกูติดดีๆปะ ไม่ได้ขู่มึงนะเว้ย จะให้กูติดไหม กูจะเอาตังค์ไปเติมทำคอนเทนต์เนี่ยมึงจะให้กูไหม ไอ้ลุง ไม่มีรีรอแล้วลุงแม่งหลายทีแล้วผมขอทีเดียวเลยสี่แล้วห้าหกเจ็ดสามคลิก ห้า หก เจ็ด โอ้โหคุณลุงนี่แม่ง ยอด คุยกันได้ คุณลุงก็บอกอยากให้ไปทำคอนเทนต์นะครับผมนี่จะตีหกวีนี่ติดแหละ โอ้ยบวกอีกหกสิบอ้อนว่ะวันนี้ทุกคนผมว่าประมาณเจ็ดสิบอะไม่เกินนี้หรอก
สำหรับคนที่ตีไม่ติดก็ไม่ต้องเสียใจครับก็ไปซื้อของผมได้ครับผมวางขายในตลาดอ้าฮ่า